พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่หนึ่งภาคที่หนึ่ง ธรรมสังคณีและอรรถกถา นิทานคาถา ปทุมมกถาที่แปด ในการต่อจากพระอโนมัทัสสีพุทธเจ้านั้น พระศาสดาพระนามว่า ปทุมะ ก็ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระองค์ก็มีสามครั้ง ครั้งแรก มีภิกษุหนึ่งแสนโกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุสามแสนรูป ครั้งที่สามมีภิกษุ ผู้อาศัยอยู่ ป่าชัดมหาวัน ในป่าเปลี่ยว มาประชุมสองแสนรูป ครั้งนั้น เมื่อพระตถาคตประทับอยู่ในป่าชัดนั้น นั่นแหละ พระโพธิสัตว์เป็นพญาสีหะ ได้เห็นพระศาสดาผู้เข้านิโรธสมาบัติ และมีจิตเสื่อมมีจิตเลื่อมใส หมอบลงจบไหว้ กระทำ ประทักษิณ มีปิติโสมนัสเกิดแล้ว บรรลือสีหนาท สามครั้ง ไม่ละเว้นปิติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ไม่ออกไปหาอาหาร เพราะความสุขอันเกิดแต่ปิตินั่นแหละ ได้ทำการสละชีวิตเข้าไปยืนเฝ้าอยู่เจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวันพระศาสดาทรงออกจากนิโรธแล้ว ทอดพระเนตรเห็นพญาสีหะแล้วทรงดำริว่า สีหะนี้ยังจิตให้เลื่อมใสแม้ในหมู่ภิกษุ แล้วจักจบสงฆ์ขอสงฆ์จงมา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายมาแล้วในขณะนั้นทีเดียว พญาสีหะก็ยังจิตให้เลื่อมใสในสงฆ์ พระศาสดาทรงตรวจดูภูมิ ธรรมอันมีในใจของพญาสีหะ จึงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการ พญาสีหะนี้จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีชื่อว่าจัมปกะ พระบิดาเป็นพระราชาพระนามว่าอัสมะ แม้พระมารดาก็ทรงพระนามว่าอาสมา พระสาลเถระและพระอุปสาลเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พุทธุอุปถากชื่อว่าวรุณะ พระรามาเถรีและพระสุรามาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้อ้อยช้างน้อย เป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระของพระองค์สูงห้าสิบแปดศอก มีพระชนมายุหนึ่งแสนพรรษา นิทานกถา ณราธกกถา ที่เก้า ในการต่อจากพระปทุม ปทุมะพุทธเจ้านั้น พระศาสดาทรงพระนามว่านารทะ ก็ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระองค์ก็มีสามครั้ง สันนิบาตครั้งแรกมีภิกษุหนึ่งแสนโกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุเก้าหมื่นโกฏ ครั้งที่สามมีภิกษุแปดหมื่นโกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์บวชเป็นฤาษี เป็นผู้ชำนาญในอภิญญาห้า และสมาบัติแปด ได้ถวายมหาทานแก่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และบูชาด้วยจันแดง แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์ในพระโพธิสัตว์นั้นว่า ในอนาคตการเขาจักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ก็มีนามว่าธัญวดี พระบิดาเป็นกษัตริย์ พระนามว่าสุเทวะ พระมารดาพระนามว่าอโนมา พระภัททสาละเถระและพระชิต มิตตเถระ เป็นคู่พระอัครสาวก พุทธุอุปถากชื่อว่าพระสาวิสิทธะ พระอุตราเถรีและพระ ภัคคณีเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา ต้นไม้อ้อยช้างใหญ่เป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงแปดสิบแปดศอก พระชนมายุเก้าหมื่นพระพรรษาแล จบนารทกถา นิทานกถา ปุถุมุตตรกถาที่สิบ ในการต่อจากพระนารทพุทธเจ้าพระองค์นั้นมา ล่วงไปหนึ่งอสงไขย นับถอยไปแต่กัปนี้ ในที่สุดแห่งแสนกัป ในกัปหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุถุมุตตระ พระองค์เดียวเท่านั้นทรงอุบัติขึ้น สาวกสันนิบาตแม้ของพระองค์ก็มีสามครั้ง ในครั้งแรก มีภิกษุหนึ่งแสนโกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุประชุมที่ภูเขา เวภาระบรรพตเก้าหมื่นโกฏ ครั้งที่สามมีภิกษุแปดหมื่นโกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ เป็นผู้ปกครองมหารัฐ นามว่าชติละ ได้ถวายทานพร้อมทั้งจีวร แก่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แม้พระปทุมุตตระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็ได้พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่า ในอนาคตกาลชติละ นี้จักเป็นพระพุทธเจ้า ดังนี้ ก็ในกาลแห่งพระพุทธ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ชื่อว่า ผู้เป็นเดรัจฉี มิได้มี เทวดาและมนุษย์ทั้งปวง ได้ถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นสรณะ พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้า นามว่าหังสวดี พระบิดาเป็นกษัตริย์พระนามว่าอานันทะ พระมารดาพระนามว่าสุชาดา พระเทวินเถระและพระสุชาตะเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าสุมนะ พระอมิตาเถรีและพระอัสมาเถรี เป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้สาละเป็นคู่เป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงแปดสิบแปดศอก รัศมีพระวรกายแผ่ไปสิบสองโยชน์ พระชนมายุหนึ่งแสนพรรษาแล จบปทุมุตตรคาถา นิทานคาถาสุชะ สุเมธกถาที่สิบเอ็ด ในการต่อจาก พระปทุมุตตรพุทธเจ้าพระองค์นั้นล่วงไปสามหมื่นกัป ในกัปหนึ่งมีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นสองพระองค์ คือพระสุเมธพุทธเจ้า พระสุชาตะพุทธเจ้า สาวกสันนิบาตแม้ของพระสุเมธพุทธเจ้าก็มีสามครั้ง ครั้งแรกที่พระนครสุทัศนะมีภิกษุภิกษุขีณาสพหนึ่งร้อยโกฏ ครั้งที่สองเก้าสิบโกฏ ครั้งที่สามแปดสิบโกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นมานพนามว่าอุตระ สละทรัพย์ที่ฝังเก็บไว้ถึงแปดสิบโกฏ ถวายมหาทาน แก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ฟังธรรมตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายแล้วออกบวช พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ได้พยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่า ในอนาคตกาลเขาจักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสุเมธะ ชื่อว่าสุทัศนะ พระบิดาเป็นพระราชา พระนามว่าสุทัตตะ พระมารดาพระนามว่าสุทัตตา พระสรณะ เถระและพระสัพพกามะ เถระเป็นพระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าสาคระเถระ พระรามาเถรีและพระสุรามาเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้สะเดาใหญ่เป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงแปดสิบแปดศอก พระชนมายุเก้าหมื่นพรรษาแล จบสุเมธกถา นิทาน กถาสุชาตกถาที่สิบสอง ในการต่อจากพระสุเมธพุทธเจ้าพระองค์นั้นมา พระศาสดาพระนามว่าสุชาตะ ก็ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระองค์ก็มีสามครั้ง ครั้งแรกมีภิกษุหกล้านรูป ครั้งที่สองมีภิกษุห้าล้านรูป ครั้งที่สามมีภิกษุสี่แสนรูป ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงสดับ ว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้ว จึงทรงไปเฝ้าทรงฟังธรรม แล้วถวายราชสมบัติในทวีปทั้งสี่ พร้อมด้วยรัตนะเจ็ดประการ แก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วทรงผนวดในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ชาวแว่นแคว้น ทั้งสิ้นถือรายได้ของรัฐมาให้สำเร็จกิจกรรมของอาราม ถวายมหาทานเป็นนิจ แก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์พระจักรพรรดินั้นแล้ว ก็พระนครของพระสุชาตะพุทธเจ้านามว่าสุมังคละ พระบิดาเป็นพระราชาพระนามว่าอุคตะ พระมารดาพระนามว่าปภาวดี พระสุทัศนะเถระและพระสุเทวะเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่านารทะ พระนาคาเถรีพระ และพระนาคสุมาลาเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา มีต้นไผ่ใหญ่เป็นไม้ตรัสรู้ ได้ยินว่าต้นไผ่นั้นกลม ไม่เป็นโพรง ลำต้นแข็ง งดงามด้วยกิ่งใหญ่ ขึ้นไปเบื้องบนเหมือนกำหากำหางนกยูง พระสรีระของพระองค์สูงห้าสิบศอก พระชนมายุเก้าหมื่นพรรษาแล จบสุชาตกถา ปิยทัสสีกถาสิบสาม ในการต่อจากพระสุชาตพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในที่สุดแห่งหนึ่งพันแปดร้อยกัป ในกัปหนึ่งมีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นสามพระองค์คือ พระพุทธเจ้าปิยทัสสี พระพุทธเจ้าอัฏฐทัสสี พระพุทธเจ้าธรรมทัสสี แม้พระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีพระองค์นั้นก็มีสาวกสันนิบาตสามครั้ง ครั้งแรกมีภิกษุหนึ่งแสนโกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุเก้าหมื่นโกฏ ครั้งที่สามมีภิกษุแปดหมื่นโกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็น มานพนามว่ากัสสปะ ถึงฝั่งแห่งไตรเพท ได้สดับพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว บริจาคทรัพย์หนึ่งแสนโกฏ สร้างสังฆาราม ดำรงอยู่ในสรณะ และศีลทั้งหลาย ครั้งนั้นพระศาสดาได้ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่อล่วงไปหนึ่งพันแปดร้อยกัป แล้ว ผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ อโนมนคร ได้มีแก่พระผู้มีพระภาค เจ้าพระองค์นั้น พระบิดาเป็นพระราชาพระนามว่าสุทินะ พระมารดาพระนามว่าจันทา พระปาลิตะเถระ และพระสัพพทัสสีเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าโสภิตะ พระสุชาดาเถรีและพระธรรมมนินทาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ต้นประยงเป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระของพระองค์สูงแปดสิบศอก มีพระชนมายุเก้าหมื่นพรรษา จบปิยทัสสีกถา อัฏฐทัสสีกถาที่สิบสี่ ในการต่อจากพระปิยทัสสีพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าอัฏฐทัสสี ก็ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็มีสามครั้ง ครั้งแรกมีภิกษุเก้าล้านแปดแสน ครั้งที่สองแปดล้านแปดแสน ครั้งที่สามแปดล้านแปดแสนเหมือนกัน ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นดาบสมีฤทธิ์มาก นามว่าสุสีมา ได้นำฉัตรดอกมณฑารพจากเทวโลกมาบูชาพระศาสดา แม้พระศาสดาก็ได้พยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นแล้ว พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น นามว่าโสภณะ พระบิดาเป็นพระราชา พระนามว่าสาคระ พระมารดาพระนามว่าสุทัศนา พระสันตะเถระและพระอุปัส สันตะเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าอภัยพระธรรมาเถรี และพระสุธรรมาเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้จำปาเป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงแปดสิบศอก รัศมี